เฮ้ยวันนี้วันหยุดนี่หว่าชวนเอมี่ไปช้อปปิ้งดีกว่า ฮัลโหลเอมี่
ว่าไงเต้
ไปช้อปปิ้งกันปะ
ที่ไหนอะ
เซ็นทรัล
ไปไปกี่โมงอะ
สักสี่โมงเย็นก็ได้
โอเคจ้า
โอเคค่ะ
เข้าไปข้างในกันเถอะเอมมี่อย่าลืมใส่แมสด้วยนะ
โอเค อ้อ อย่าลืมสแกนไทยชนะแล้วก็วัดอุณหภูมิด้วยนะเต้
หืมคนเยอะจังเลยเราจะเสี่ยงติดโควิดกันไหมเนี่ย
ไม่หรอก เราสวมแมสตลอดเวลา งั้นเราไปหาร้านที่คนไม่เยอะกันไหม
ได้สิไปหาร้านที่คนไม่เยอะกัน
ไปร้านนั้นไหมคนไม่ค่อยเยอะ
อืมเอาสิ
อืมเต้กระเป๋าใบนี้น่ารักไหมอ่ะ
ก็น่ารักดีนะ
เออแล้วมีเงินสดไหมอ่ะพอดีเราไม่มีเงินสดเลย
ไม่มีเลยอ่ะเขาว่าสแกนจ่ายดีกว่านะลดการสัมผัสเงินด้วยอ่ะ
โอเคงั้นเราไปจ่ายเงินก่อนนะ อ่าสแกนจ่ายนะคะพี่ ได้ค่ะ
อ้าว เอมมี่
อ้าวไอ
มาซื้อของเหรอ
ใช่กำลังจะกลับปะกลับพร้อมกัน
เค
เฮ้ยเพื่อนลิฟต์อยู่ทางนั้นอะไปขึ้นลิฟต์กันเถอะ โอ๊ยร้อนจังเลยอ่ะ
เนาะร้อนมากเลยอ่ะ
งั้นเรากลับก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า